เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Buckshot Roulette นะฮะ ก็สำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมเกี่ยวกับการยิงปืนนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่ใช่การยิงปืนแบบธรรมดาดิ มันคือการยิงเสี่ยงดวงด้วย ถ้าถามว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีท่านผู้ชมหลายคนรู้จักเกมนี้อยู่แล้วนะ ก็น่าจะรู้วิธีการเล่นดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักก็ลองเอาไป search Google ดูนะครับว่า Russian Roulette นะครับ แต่ถ้าใครรู้จัก Russian Roulette ก็จะรู้เลยว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ แค่เปลี่ยนจากปืนลูกโม่เป็นปืนลูกซอง เออ เอาล่ะแล้วตอนนี้นะฮะเหมือนเราจะเกิดมาอยู่ในห้องน้ำที่ไหนสักที่นะฮะ โอ้แล้วใครมันมาพังอะไรตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ย ใครเอาคอมเอาจอมาตั้งบนอะไรเนี่ย <laughs> มาตั้งบนอะไรวะ ไอ้ที่อ่างล้างมือจะบ้าเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะออกประตูไปตรงนี้นะฮะ ปากเขาให้ โอ้โหถีบเลย รุนแรงเกิน โอ้แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นในผับนะฮะ โอ้เสียงดังหนวกหูมากเลย ไอ้นี่ยืนทำห่าเลยเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าประตูนี้ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม โอเค เราจะตรงมาที่นี่แล้วก็ถีบ สวัสดี ผมขอเรียกไอ้หมอนี่ว่าไอ้หน้าหลอนแล้วกันท่านผู้ชม อันนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับการเล่นเกมนะ มันให้เราทำอะไรเอ่ย ให้เราเอ่อพิมพ์ชื่อนะครับ เดี๋ยวเราใส่ชื่อแล้วกันนะ เอาเป็น A B C D E แล้วกันนะฮะ ขี้เกียจคิด <laughs> โอ้โหแม่งโคตรสิ้นคิดเลยว่ะ โอเค เรียบร้อย มาแล้ว เป็นมอนิเตอร์นะครับ เฮ้ย แล้วก็มีพลังงานชีวิตครับ คนละสองนะ แล้วก็ตรงนี้มีกระสุนอยู่สามนัดนะฮะ ประกอบไปด้วยสีแดงหนึ่ง สีน้ำเงินสอง สีแดงคือลูกจริง และสีน้ำเงินก็คือลูก เอ่อ ลูกด้านนะครับ ผมขอเรียกว่าลูกปลอมแล้วกัน มันถนัดปากกว่า ลูกจริงกับลูกปลอมนะท่านผู้ชม ซึ่งวิธีการเล่นนะฮะ ก็คือเราจะต้องทำการหยิบปืนขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะยิงใครระหว่างเรากับมันนะฮะ กับไอ้หน้าหลอนนะฮะ กับเราเนี่ย เราจะเลือกยิงใครตอนนี้ต้องต้องคิดนะฮะ ต้องคิดให้ดี เพราะว่ามัน เอ่อ จริงๆก็ไม่ต้องคิดหรอก เพราะว่า เพราะว่าจริงๆแม่งก็เสี่ยงดวงอะนะ มันมีสามนัดใช่ไหมเมื่อกี้ มีปลอมสอง มีจริงหนึ่ง เออ มันต้องเสี่ยงดวงแหละ แต่เราก็ต้องคิดด้วยนะบางทีนะฮะ แต่อันนี้คือมัน มันคิดไปมันก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นวัดดวงด้วยการยิงตัวเองดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย นี่กูซวยขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย เปิดมาก็เอาเลยเหรอ ระวัง โอเค เหลือ ตอนนี้ผมเหลือหนึ่งขีดแล้วนะ พลังงานชีวิต ชิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> แม่งนัดแรกกูยิงตัวเองเลยไอเวน เอาเรียบร้อยครับ นี่ ไอ้หน้าหลอนมันยิงตัวเองท่านผู้ชม กลายเป็นกระสุนปลอมหมดเลยนะตอนนี้ เพราะว่านัดจริงมันมีหนึ่งนัดไงเมื่อกี้อะ เรียบร้อย เนี่ยวิธีการเล่นมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องเอากระสุนจริงกระสุนปลอมนะครับ ใส่ไปในปืนลูกซองนะฮะ แล้วก็มาเสี่ยงกันว่าใครจะโชคดีโชคร้ายนะครับ โชคร้ายก็โดนยิงหัวแตกไปนะฮะ แต่ถ้าโชคดีก็รอดไปแค่นั้นเอง มา แต่ว่าถ้าเป็น Russian Roulette นะฮะ มันจะต้องใช้เป็นปืนลูกโม่นะ เออ แล้วก็วิธีการเล่นคล้ายๆกันแหละ ก็คือใส่กระสุนจริงกระสุนปลอมนะ โอเค เมื่อกี้นี้นะฮะ มีแดงสามน้ำเงินสองนะ น่าจะใช่นะ ผมจัดมันก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไป เออ ขอให้นัดต่อไปเป็นลูกปลอมแล้วมันก็ยิงกู ขอให้นัดต่อไปเป็นลูกปลอมแล้วมันก็ยิงกู หรือไม่มันก็ยิงตัวเองแล้วเป็นลูกจริงไปซะไอเวนไอ้หน้าหลอน จัดการไป ลูกจริง จริง เออ เออ มันอ่อยให้เราท่านผู้ชม มันอ่อยให้เรา อันนี้คือแบบว่ามันอ่อยให้เราเลยดูได้อย่างแบบชัดเจนเลยนะฮะ จริงๆมันเป็น เอ ไอ อ่ะ ไอ้หน้าหลอนนั่นเป็น เอ ไอ มันต้องรู้ดิกระสุนมันเป็นอะไรอ่ะ มันอ่อยให้เรา มันกลัวว่าเราจะ มันกลัวว่าเราจะแพ้ เออ มันจะกลัวทำไมวะ มันก็ต้อง มันก็ต้องชนะเราสิ เออ งงว่ะพูดอะไรเนี่ย เอาละตอนนี้นะฮะเขาให้เราทำการสุ่มไอเทมนะฮะจากกล่องปริศนานะฮะ ซึ่งในนี้จะมีไอเทมทั้งหมดสองชิ้นให้เราได้สุ่มออกมา ซึ่งประกอบไปด้วยกุญแจมือกับมีด แล้วดูเหมือนในตานี้ครับ พลังงานชีวิตมีถึงสี่ขีดเลยนะ กระสุนจริงหนึ่งกระสุนปลอมหนึ่งโอเคห้าสิบห้าสิบนะ ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบอ่ามาดูความสามารถของไอเทมพวกนี้กันดีกว่าท่านผู้ชม เราสามารถใช้อันนี้นะครับกุญแจมือนะฮะในการล็อกศัตรูทั้งหมดสอง turn นะผู้ชม นี่ แล้วเราก็สามารถที่จะยิงมันได้นะฮะ จัดไป ปลอม โอเคไม่เป็นไร เพราะว่ามันโดนล็อกอยู่นะเรายังยิงได้อีกลูกหนึ่งอ่า เรียบร้อย จัดไป ตูมเรียบร้อยครับ ลดไปอีกหนึ่งอ่า เหลือสามแล้ว มันเหลือสามแล้ว แต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่นะ ถือว่ายังเหลือเยอะนะฮะ โอเค มันหลุดแล้วท่านผู้ชม เพราะเราล็อกมันไปแล้วสอง turn แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าพอกระสุนหมด ในปืนเนี่ยกระสุนหมดปุ๊บ เราก็ได้สุ่มของใหม่นะฮะ ก็คือจบ turn นั่นเอง เราก็รอด เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย มันเขียนว่าพระเจ้าท่านผู้ชม เป็นใบเซ็นชื่อตอนที่เราเซ็นตอนเข้าเกมมาตอนแรก เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันจะอวดอ้างว่ามันชนะพระเจ้าเว้ยท่านผู้ชม เออ ก็มาดิ กลัวหรือไงอะสองต่อสองโอเค ก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนเดิม เอ่อ ผมจะทำอย่างนี้แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นแว่นขยายนะ อันนี้เป็นบุหรี่นะฮะ บุหรี่สามารถเพิ่มเลือดได้หนึ่งขีดนะฮะ แต่ว่าแว่นขยายนี้มันโกงตรงนี้ นี่นี่นี่มันทุบนะฮะ แล้วก็ทำการส่องดูครับว่าข้างในเป็นกระสุนอะไร ปรากฏว่าเป็นปลอมฮะ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ลูกแบงค์ จัดไปตัวเอง ปากเขาให้ ทุกครั้งที่เรายิงตัวเองแล้วเป็นลูกปลอมนะท่านผู้ชม เราจะสามารถยิงได้อีกครั้งหนึ่ง เออ ผมเชื่อว่าลูกนี้แม่งจะต้องเป็นจริงแน่นอน ผมจะใช้มีดฮะ เป็นมีดครับ มีดหรือเลื่อยวะ น่าจะเลื่อยนะ ทำการตัดปากกระบอกปืนนะครับ ทำให้สามารถที่จะยิงแบบ double damage นะครับ ติด cri อ่า เรียบร้อย ลดไปสองขีด อ่า double ไง double ปกติลดขีดเดียว มามันเหลือหนึ่งละ น้อยแล้วนะ ไอ้หน้าหลอน ยังไงเอ่ย เฮ้ย แต่มันมีกุญแจมือนี่หว่า เฮ้ย แต่มันล็อกผมแล้วมันใช้มีดยิงแล้วก็ผมจะต้องลดไปสามแน่นอน เฮ้ย ไม่ดิ มันมีกระสุนจริงหนึ่งกระสุนปลอมหนึ่งนี่หว่า มันมีโอกาสยิงเราได้แค่ครั้งเดียว โอเค แล้วมันก็จะจบ turn นี่เมื่อกี้มันกินน้ำท่านผู้ชม การกินน้ำมันจะทำการชักกระสุนออก ซึ่งมันชักกระสุนจริงออกเว้ย ทำให้ตอนนี้ครับ กระสุนปืนหมดแล้วเรียบร้อยสุ่มของต่ออ่าอย่างนี้ก็สวยสิครับได้แว่นขยายมาแล้วก็มีดอีกแล้วเฮ้ยทำไม set item มันเหมือนเดิมเลยวะแล้วแม่งวางที่เดิมด้วยสามต่อสองโอเคจริงสามปลอมสองอ่ะจำไว้ท่านผู้ชมช่วยกันจำหน่อย โอเคแต่ผมจำในหัวอยู่นะฮะเราส่องก่อนเลยดีกว่าไปถ้าเป็นจริงผมเอามีดตัดได้เลยเนี่ย อ้าวเรียบร้อยดิโอ้โหทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ มึงเจอ double damage แน่นอนส่องดูแล้วลูกจริงจัดไปแล้วมันเหลือสองขีดด้วย เรียบร้อยมึงตายแน่นอนในหน้าหลอนจัดไป เออจบ เรียบร้อยฮะ แต่ว่ายังไม่ชนะนะเราต้องเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับเราต้องชนะมันสามรอบนะฮะถึงจะชนะจริงๆ เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้มันแม้แต่รอบเดียวนะ คือเราแพ้เลยก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็งงเหมือนกัน แต่เข้าใจได้เราเป็นผู้ท้าชิงก็ต้องตามกฎมันนะนะ โอเคตอนนี้ของจริงแล้วถ้าตายก็คือตายจริงเลยนะ มันอะหมายถึงมันอะเราเราตายเมื่อไหร่ก็ตายจริงนะฮะ จัดไป เออไม่ต้องบ่นเยอะไอ้หน้าหลอน มึงบ่นมากูก็แปลไม่ออกอยู่แล้ว จัดมาจะเอาอะไรก็มาเลย โอ้มาแล้วของเล่นใหม่ฮะเป็นเครื่องอะไรสักอย่างนะฮะ มีหน้าจอมอนิเตอร์ด้วยตึ๊ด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  นี่อะไรเหมือนจะเป็นกรรไกรนะท่านผู้ชม มันจะทำการตัดสายไฟเหรอ โอเค เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะทำอะไรแต่ตอนนี้ครับเราสามารถสุ่มของได้สี่ชิ้นละไอเกมที่แล้วเราสุ่มได้แค่สองนะแต่คราวนี้สุ่มได้สี่แล้วนะครับมาบุหรี่แล้วก็มีดแล้วก็น้ำแล้วก็ บุหรี่อีกแล้ว อยากได้แว่นขยายมากกว่าแม่กุญแจมืออ่ะ มันจะได้แบบโอ้โหตัวโอ้โหแล้วครั้งนี้เลือดอย่างเยอะท่านผู้ชมหกขีด จริงหนึ่งปลอมสองโอเคจริงหนึ่งปลอมสอง จำได้จำได้ เออจริงหนึ่งปลอมสองจริงหนึ่งปลอมสอง เออจริงหนึ่งปลอมสองเอายังไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ เอาไงดีเอาตัวเองดีกว่าไปไปไป ปลอมปลอมเออเรียบร้อยท่านผู้ชม จัดไป ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ เราทำการกินน้ำชักกระสุนออกหนึ่งลูกดีกว่า โอเคเพราะมันเหลือสองลูกไง อ่าเรียบร้อยเราชักจริงออกมาแสดงว่าในนี้เป็นปลอมครับอ่าไม่เป็นไร ก็เริ่ม turn ใหม่ก็ได้กระสุนหมดแล้วตอนนี้ โอเค เรียบร้อยฮะ อ่า ง่ายๆฮะง่ายๆตอนนี้เท่ากับว่าไม่มีใครโดนยิงนะโอ้ยน้ำว่ะโอ้แม่ง set item เดิมอีกแล้วน้ำแว่นขยายหน่อยกุญแจเออได้อยู่กุญแจเออจัดไป ดีอยู่ดีอยู่ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่โอ้โหอื้อเลยมึงเอ้ยสี่ต่อสี่โอเคมาสี่ต่อสี่จำไว้ แปดนัดนะในปืนเนี่ยแปดนัดจริงสี่ปลอมสี่ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยไม่หมูนะฮะ อ่าเราเริ่มด้วยการล็อกแม่งก่อนเดียวเลยกว่าเดี๋ยวทำไมลิ้นพันล็อกมาก่อนเลยอ่ะไปจัดไป แล้วก็ทำการ เรามีบุหรี่สองอันใช่ไหม ไม่ดีเก็บไว้ก่อนดีกว่าเรากินน้ำดีกว่าชักออกสักสองลูกดีกว่าท่านผู้ชม จัดไป ชักออกดิ ปลอมโอเคเท่ากับตอนนี้เหลือจริงสี่ปลอมสามเอาอีกลูกหนึ่งปลอมปลอมปลอม เอาออกปลอมนะมึงปลอม เออ เอาละงั้นได้จริงแน่นอน อันนี้คือวัดดวงเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันสี่ต่อสองแล้วนะฮะจริงสี่นะปลอมสอง มันต้องโดนละว่าสี่ในหกอ่ะจัดไป เออ สวยดิอย่างเงี้ยลดไปสองนี่มึงไอ้หน้าหลอน เรียบร้อย มา ต่อ นัดนี้ยังไง เรายังได้ยิงอีกนัดหนึ่งนะท่านผู้ชมเพราะเมื่อกี้เรายิงไปแค่นัดเดียวนะ อ่าผมว่ามันต้อง double จริงอ่ะเอาไปจัดไป จริงเออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเหมือนดวงจะดีอยู่นะ เอออ่ะมันเรียบร้อยครับมันโดนล็อกแล้วเอ้ยมันมันโดนปลดล็อกแล้วแต่ว่ามันล็อกเราคืนว่ะ ชิบหายแล้วแล้วมันดูดด้วยท่านผู้ชมมันดูดบุหรี่เพิ่มเลือด นั่นไง อีกอันหนึ่งดิมึงอ้าวนั่นไงกูว่าแล้ว แล้วที่เรายิงไปเมื่อกี้มันมีผลอะไรมั่งวะเออแต่ก็มีอยู่นะมันลดไปหนึ่งไง ตอนนี้มันมีห้านะครับมันดูดบุหรี่เติมมาเหลือห้าแล้ว โอ้ย โอเคก็ได้อยู่แล้วมันส่องดูแล้วตอนนี้ มันใช้แว่นส่องดูลูกปลอมมาดิ ยิงตัวเองเรียบร้อย แต่ต่อไปมันไม่มีแว่นนะมันต้องวัดดวงแล้ว เออแต่ว่าอาจจะเป็นลูกจริงนะ ขอให้ปลอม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 ปลอมปลอม เออ แม่งจริงอีกไอเวนเอ้ย เอ้ยเลือดเราเหลือน้อยกว่ามาแล้ว ตอนแรกเรามาดีนะเว้ยทำไมตอนนี้มันดูแบบว่า เหมือนเราจะซวยยังไงก็ไม่รู้อ้าวยังโดนล็อกอยู่ไอเวนยังไง จัดตัวเองไปอ้าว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  <laughs> เรียบร้อยท่านผู้ชมมันยิงตัวเองอ้าวเลือดเหลือเท่ากันแล้วสี่ต่อสี่ เออโง่ใช้ได้นี่หว่า เอ ไอ อ่ะ อันนี้น่าจะปลอมนะครับโอเคจัดตัวเองไป ปัก โอเค เอ้ยลืมกินยาเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินเพราะว่าทุกครั้งที่สุ่มของเสร็จนะฮะเราจะได้เป็นคนเริ่มก่อนเสมอเออ อุ้ยของดีนะของดีนะ ยังไงกระสุนจริงสามปลอมสองโอเค จัดไป ห้านัดจริงสามปลอมสอง เริ่มจากการล็อกแม่งก่อนเลยดีกว่าท่านผู้ชมไป ล็อกไปสอง turn ไอ้หน้าหลอน เรียบร้อยฮะแล้วก็ ส่องดูก่อนไหมส่องดูก่อนไหม ปึ๊บ จริงสามปลอมสองนะโอเคจริงนะครับงั้นก็เราก็เอ่อหั่นเลยไป เป็น double damage นะฮะแล้วก็กินยาสักหน่อยแล้วกัน ไปขอเรียกว่ากินยาแล้วกันนะครับพูดสูบสูบสูบเดี๋ยวมันโดนแบนไม่ใช่อะไรโอเค กินก่อน เออกินก็ได้เออกินก็กิน <laughs> กินควันนี่แหละมึงมะเร็งปอดแน่นอนจัดไปยิงไปเลือดเต็มละ ไป เออจบ ยังไม่จบเอ้ยเอ้ย เลือดมันเหลือนี่แล้วว่าเหลือสองขีดแต่ว่าสองขีดมันเป็นสองขีดสุดท้ายที่แปลกๆท่านผู้ชม เมื่อกี้เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมดูนะ มันแปลกๆนะฮะหมายความว่ายังไง พร้อมหรือยังล่ะฮะ เอาพร้อมมาดิ เฮ้ยมันเอากรรไกรตัดสายไฟ หน้าจอมันหายไปแล้วมันปิดเลือดตัวเองท่านผู้ชม อ้าวจะเล่นอย่างนี้เหรอ มันปิดเลือดตัวเองไม่ให้เราดูแล้ว ผมขอกิน น้ำก่อนนะครับจริงๆมันไม่ใช่น้ำหรอกมันคือเบียร์นะฮะ แต่เราเรียกน้ำแล้วกันโอเคชักกระสุนปลอมออกมา เออเรายิงจริงไปแล้วหนึ่งนัดใช่ไหมแล้วก็ปลอมออกมาอีกหนึ่งนัดแสดงว่าตอนนี้เหลือจริงสองปลอมหนึ่ง ผมเชื่อว่านัดเนี้ยไม่จริงก็ต้องปลอมมันต้องสักนัดหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้น หั่นแม่งเลยดีกว่าไป จัดไปมันโดนล็อกอยู่ด้วยนะครับเราต้องใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ ยิงไปเลยถ้าชนะก็ชนะเลยถ้าแพ้ก็แพ้ อ้าวเรียบร้อยดวงดีซะด้วยไงเออไอเราก็ดวงดีซะด้วยไงทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยมึงเอ้ยเรียบร้อยชนะแน่นอน มาเหลือสองหัวใจเมื่อกี้จบเกมตาแดงเลยมึงตาแดงกล่ำเลยทีนี้ โมโหจัด แพ้ไปเรียบร้อย โอเคตอนนี้เหมือนจะมีกล่องปริศนานะฮะน่าจะเป็นกล่องใส่เงินนะครับเดี๋ยวเราเปิดดูซิโอ้นั่นไง เรียบร้อยได้เงินกลับบ้านอ่าชนะมันก็ได้เงินมา จะได้สักกี่บาทวะเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ แม่ เรียบร้อยครับชนะเรียบร้อย ก็โธ่ไอเราก็นึกว่าจะเก่ง จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกคือผมไปซ้อมเล่นมาเยอะแล้ว <laughs> ถ้าคือผมไปซ้อมมาเยอะแล้วไม่งั้นแม่งไม่ได้ขนาดนี้นะฮะ ไอ้จริงอันนี้ถือว่าง่ายนะเพราะว่ามันเป็นแค่การสอนเล่นเฉยๆนะจริงๆของจริงมันจะยากกว่านี้นะอันนี้แค่สอนเฉยๆเออ มาแต่ว่าคราวนี้นะครับอันนี้ของจริงแล้วนะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ใช่การสอนแล้วนะ มา เราต้องกดตรงนี้ครับกระปุกยานะฮะ มันบอกว่าถ้าเกิดกินแล้วนะฮะ จะทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการขับรถที่ลดลงนะฮะ โอเคก็คือขับรถกลับบ้านเมื่อกี้ที่เห็นนะ งั้นเราก็กด yes ไปเลยนะครับไม่เป็นไร มันจะลดลงหรือไม่ลดก็ช่างหัวมันเถอะ เพราะว่ามันจะทำให้เกมจริงจังขึ้น เราออกไปประตูเหมือนเดิม ไอคนที่มันยืนดูดหรี่อยู่นะฮะก็หายไปแล้วนะแต่ว่าเรายังอยู่ในผับเหมือนเดิม เราเข้าประตูไปเหมือนเดิมครับทิป ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดไอ้หน้าหล่อนก็ยังไม่ตายเหมือนเดิมเพราะว่าแม่ง แม่งเกิดใหม่ได้เรื่อยๆไอ้หมอนี่แม่งโกง โอเคเหมือนเดิมครับ A B C D E แต่ว่าเกมในคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่ามันจะจริงจังขึ้น เล่นเหมือนเดิมครับสามเกมแต่ว่ามันไม่มีรูปหัวกะโหลกแล้วท่านผู้ชม เพราะว่าคราวนี้ เมื่อเราตายเราสามารถเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆแต่เราก็ต้องเริ่มจากหนึ่งใหม่นะ แต่ถ้าว่าความยากเนี่ยจะยากขึ้นนะครับไม่เหมือนตาที่แล้วแล้วนะแล้วก็จะมีไอเทมเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับหลายชิ้นเหมือนกันนะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม มันคืออะไร เราก็ยังไม่รู้ เลือดคนละสองแล้วก็กระสุนสอง สองโอเคทำไมมันเป็นสอง สอง สองเยอะจังวะ จริงสองปลอมสองนะฮะ โอเคเดี๋ยวรีวิวไอเทมก่อนนะครับเริ่มจากไอ้นี่ก่อนเลยดีไหม โอเคเริ่มจากไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับไอ้นี่คือเอ่อภาษาอังกฤษช่างมาแล้วกันแต่แปลว่าความสามารถของมันก็คือ มันจะทำการชักออกมาแล้วก็ ฉีดเข้าไปในร่างกายนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถแย่งไอเทมของศัตรูมาได้นะฮะซึ่งผมจะแย่งกุญแจมือมันมา แล้วเราก็ล็อกมันซะสอง turn เรียบร้อยกระสุนมีสี่นัดเราล็อกมันไปสอง turn เราจะยิงมันได้สองนัด อ่าต่อไปเราก็จะต้องทำการใช้โทรศัพท์นะครับอันนี้คือโทรศัพท์ มันจะโทรหาบุคคลปริศนาเพื่อทำนายอนาคต ดูสิ มันบอกว่านัดที่สามจะเป็นลูกจริง โอเคนัดที่สามเป็นลูกจริง นัดที่สามนัดที่สามนัดที่สาม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเสี่ยงดวงด้วยการยิงมันก่อนหนึ่งนัด โอเคจัดไป เอ้ยปลอมว่ะ อ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะทำการ จะยิงมันดีไหมวะท่านผู้ชมถ้ายิงมันมันมันได้เล่นเลยนะ ถ้าจะยิงตัวเองก็เสี่ยงเกินยิงมันดีกว่า นัดที่สามเป็นลูกจริงอะเรารู้แค่นี้แหละเอ้ยชิบหายแล้ว กูทำพลาดว่ะ เรียบร้อยแล้วลูกปลอมหมดแล้วด้วย โอ้โหมาอย่างเหนือจบอย่างแป๊กนั่นไงเรียบร้อยกูโดนเลยมึงเอ้ย มันใช่เรื่องไหมเนี่ย <laughs> มันใช่เรื่องไหม แหม ไอ้บ้าเอ้ยคำนวณผิดพลาดว่ะ ถ้ามันบอกว่านัดที่สองอะไรเงี้ยเออแม่งยังเข้าท่าเพราะว่าเวลามันโดนล็อกมันโดนล็อกสอง turn ใช่ไหมเออมันก็จะแบบเออเรายิงไปสองนัดมันต้องโดนสักนัดหนึ่งแต่อันนี้แม่งนัดที่สามแม่งก็เดาหนึ่งสองไม่ได้อะเราต้องเดาเองอะลูกที่หนึ่งลูกที่สองแล้วผมเดาไปเป็นลูกจริงไงแล้วแม่งเสี่ยงเป็นลูกปลอมหมดเลยโอ้ชิบหายเฮ้ย ไปอันนี้นัดสุดท้ายจริงแน่นอน เรียบร้อย มาสุ่มของใหม่ไอ้บ้าเอ้ยอ่ะยังดีว่าหนึ่งต่อหนึ่ง โอเคยังดียังดีอยู่ยังดีอยู่นะ มา ดูซิจะได้อะไรคราวนี้ เหมือนจะเป็นบุหรี่นะแล้วก็โทรศัพท์โอเค ไอ้บุหรี่ก็เพิ่มเลือดดิเอ้าจัดไป อ่าสองสองสองปลอมหนึ่งจริงโอเคสองปลอมหนึ่งจริงแม่งจำยากเหลือเกินสองปลอมหนึ่งจริงจริง หนึ่งจริงสองปลอมเอ้ยยังไงวะเอาไปว่าช่างมาเถอะเอาไปว่ามีนัดจริงอยู่แค่นัดเดียวแล้วกัน ไป เอาเติมยาหน่อยนะฮะแล้วก็ทำการโทรโทรศัพท์ดิ มึงเชื่อได้ไหมเนี่ยฮะ มึงช่วยแบบโทรแบบนัดที่สองนัดที่สามเฮ้ยเอ้านัดที่สามเป็นนัดจริงว่ะ โอเคนัดที่สามเป็นนัดจริงนะผู้ชมแล้วในในปืนเนี่ยมันมีสามนัดพอดีนะหมายความว่านัดที่หนึ่งกับนัดที่สองต้องเป็นลูกปลอมนะครับลูกแบงก์ก็คือตอนแรกเนี่ยมันบอกว่ามีปลอมสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะทำการยิงตัวเองเลยสองนัดรวดนะฮะ แล้วเราก็จะได้ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ เรียบร้อยครับปลอม ไปคราวนี้แหละมึงเสร็จกูแน่ มึงเหลือหนึ่งขีดใช่ไหม มึงโดนแน่นอนไอ้หน้าหลอน เรียบร้อยครับสองนัดผ่านไปนัดที่สามลูกจริง ยิงแม่งเลยไป เรียบร้อย ชนะได้แบบงงๆ อยู่ๆดวงก็มาเออ แต่ถ้าเกิดว่ามันบอกว่านัดที่สามเป็นลูกแบงค์อย่างเงี้ยเออแม่งก็แบบแม่งก็จะสุ่มยากหน่อยแต่นี้คือมันมันบอกนัดที่สามเป็นลูกจริงไง และลูกจริงมันมีลูกเดียวไงก็เลยรู้เลยว่าเออไอหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนัดแรกอ่ะเป็นนัดปลอม เออแบบต้องแบบนี้สิแล้วนี่ item อะไรเนี่ยมาอีกแล้วเยอะเหลือเกินเนี่ยโอ้ยยาอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โอ้เอ้ยเดี๋ยวแล้วมันมีแย่งของวะท่านผู้ชม ไอ้นั่นมันมีแย่งของว่ะ โอเคแล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ย ผมจะทำยังไงล่ะเนี่ยอันนี้มันยานะอันนี้เป็นบุหรี่เป็นยาแล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นยาเหมือนกันแต่ว่ายานี้นะฮะ มันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเพิ่มเลือดสองนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดสองแต่ว่าถ้าเกิดว่าพลาดหรือว่าดวงซวยนะฮะมันจะลดเลือดอ่ามันจะลดเลือดหนึ่ง หนึ่งขีดหนึ่งทำไม ทำไมมันแปลกๆว่าลิ้นผมเนี่ยลดเลือดหนึ่งขีดเออก็คือสรุปง่ายๆถ้าดวงดีก็เพิ่มไปสองขีดแต่ถ้าดวงซวยก็ลดหนึ่งเออแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันจะพูดอะไรเยอะแยะนะฮะแต่เป็นว่าเมื่อกี้เนี่ยกระสุนมีหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะก็คือหนึ่งจริงหนึ่งปลอม แล้วเราจะทำยังไงดีวะ เอ้ย เราต้องวัดดวงแล้วท่านผู้ชม เราต้องวัดดวงแล้ว คือไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือปลอมนะฮะ ไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือปลอมนะครับเราต้องวัดดวงแล้ว ในเมื่อมันมีสองนัดนะผมจะใช้นี่แล้วกันนะครับไอ้นี่คืออินเวอร์เตอร์นะครับความสามารถพิเศษของมันก็คือมันสามารถที่จะสลับกระสุนได้สมมติว่าตอนนี้นะครับมันเป็นจริงอยู่ใช่ไหมมันก็จะสลับ ในรังเพลิงเนี่ยเป็นปลอมแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นปลอม มันก็จะสลับเป็นจริงเออ และไม่ว่ามันจะเป็นจริงหรือปลอมนะครับโอกาสมัน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเราใช้ไปเลยดีกว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นปลอมมันจะเปลี่ยนให้เป็นจริงแล้วเราก็ได้ยิงมันหนึ่งนัดแต่ว่ามันก็จะยิงกลับมาอีกหนึ่งนัดเช่นกันแต่ถ้าสมมติมันเป็นจริงและเราเปลี่ยนเป็นปลอมเท่ากับว่า นัดต่อไปมันก็จะต้องยิงตัวเองแล้วมันไม่มีผลอ่าเรียบร้อยกลายเป็นปลอมซะงั้นหมายความว่านัดอ่านัดก่อนที่เราจะสลับเนี่ยเป็นจริงนะครับเอ้ยพูดแล้วงงว่ะพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมั่วเลย <laughs> มั่วชิบหายเลยพูดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าใครตามทันก็น่าจะเข้าใจนะแต่ถ้าใครตามไม่ทันก็คงไม่เข้าใจนะครับคือผมแม่งเป็นคนที่อธิบายอะไรแล้วเข้าใจยากมากเว้ยคือถ้าเกิดว่ามีคนบอกให้ผมไปเรียนเป็นครูเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมไปไม่ได้ <laughs> กูสอนใครไม่ได้แน่นอนแม่งไม่รู้เรื่อง โอเคจริงสองปลอมสอง จัดไป เอ้ยแล้วมีแย่งของด้วยไงมีแย่งของด้วยไงจริงสองปลอมสองงั้นเราใช้โทรศัพท์แล้วกันท่านผู้ชมไป โทรหาบุคคลปริศนาสิ ไหนบอกหน่อยว่านัดที่สองเป็นปลอมโอเคนัดที่สองเป็นปลอม เราตัดปลอมมาแล้วหนึ่งนัด โอเคต่อไปก็มีจริงเหลืออีกสองปลอมเหลืออีกหนึ่งเราต้องหาให้ได้ว่าปลอมอีกนัดหนึ่งอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น เราจะทำการ เอ่อกินน้ำแล้วกัน กินน้ำกินเบียร์ไปชักกระสุนออกมาขอให้เป็นปลอม เรียบร้อยนัดที่สองเป็นปลอมใช่ไหม มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่นอนไอ้หน้าหลอน มา แย่งของเลยท่านผู้ชม แย่งมันมา ดูซิจะแย่งอะไร ผมคิดไว้แล้วอันดับแรกกุญแจมือจัดไป ล็อกไปเลย เรียบร้อยฮะแล้วต่อไปก็ไอ้นี่ครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ชิบหายแล้ว เอ้ยไม่เป็นไรเอาไอ้นี่แล้วกัน โอเคแย่งแย่งอีกครั้งหนึ่งแย่งมีดมันมา มีด จัดไป ฟึบ หั่น เรียบร้อย แล้วก็ใช้ยาก่อนเลย ถามว่าใช้ทำไมนะฮะ จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ แล้วใช้ไปเลือดก็ไม่เพิ่มนะ เพราะว่ามันตันแค่สี่นะครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ เพราะว่าไอ้นี่มันมีแย่งของ ถ้าสมมติว่าตาหน้ามันได้ยิงเรา มันจะต้องแย่งของเรา แล้วก็เอายาเราไปแน่นอน เพราะฉะนั้นเรากินก่อนเลยนะฮะ ตัดหน้ามันนะฮะ ไปยิงไป เรียบร้อย ลดไปสอง มาแล้วก็เรายิงได้อีกนัดหนึ่งนะ เฮ้ยแต่จริงๆเราไม่ต้องใช้ก็ได้นี่หว่า มันจบเทิร์นแล้ว เอ้ยแล้วกูจะใช้ทำไมเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย ใช่ป่าวะ เอ้ยผมผมชักงงแล้วว่ะท่านผู้ชม ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะกูใช้ยาทำไมเนี่ย เฮ้ยงงว่ะ <laughs> งงกับตัวเองแล้วเนี่ย เออด้วยความพูดมากไง มันก็เลยงงไปหมดแล้วเนี่ย เอ้ยอ้าวนางไงเรียบร้อย อ้าวใช่ด้วย แล้วกูกินยาทำไม งง เอ้ามึงทำทำไมเนี่ย เอ้ยนี่ถ้าจะบ้า เอ้ยเอ้ยแต่ได้กลับคืนมาอยู่ <laughs> เอ้ยแต่ได้กลับคืนมาอยู่ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ อือหือ สามต่อสี่ โอ้คราวนี้ยากว่ะ สามต่อสี่ สามต่อสี่ แล้วเราไม่มีแย่งของแล้วด้วย สามต่อสี่ สามต่อสี่ โทรหาเลย สามต่อสี่ มึงบอกกูดินัดแรกอะ โอ้โห แม่งนัดที่เจ็ด เป็นลูกปลอม ไอ้เวร แล้วกูจะรู้ไหม เอากูยิงไปเลยแล้วกัน ยังไงแม่งก็ต้องวัดดวงแล้วล่ะ อ่า ปลอมเรียบร้อย สามต่อสี่ใช่ไหม สามจริง สี่ปลอม ปลอมออกไปแล้วหนึ่งนัด เท่ากับว่าตอนนี้เหลือ สามจริง สามปลอม มันชักออกอีกหนึ่งนัด เป็นนัดจริง หมายความว่าตอนนี้เหลือสองจริง สามปลอม มันแย่งของ แย่งยา อ้าวชิบหายแล้ว กูว่าแล้วมันแย่งจริงๆด้วย <laughs> ถึงไม่ใช่ตาที่แล้ว แต่ก็แม่งก็ตานี้ว่ามันแย่งจริงนะผู้ชม ผมบอกแล้ว เฮ้ยมันกินยา ไอยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอให้มันดวงซวยลดเลือดไปหนึ่งใบมึง เออ เรียบร้อย มันน็อกไปแล้ว ลดไปหนึ่ง เรียบร้อย เท่ากับว่าที่มึงแย่งยากูไปเป็นโมฆะนะไอ้หน้าหลอน แล้วมันยิงตัวเองด้วยนะ จริงจริง ไม่จริงว่ะ แม่งปลอม โอเค จริง อันนี้จริง เออ ปัดโธ่ ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ ชนะแล้วอ่ะ โอ้ กากจังวะ เอ ไอ ปัดโธ่ แล้วบอกชนะพระเจ้า เนี่ยนะเหรอคนที่ชนะพระเจ้า โอ้ กระจอก ไปฝึกมาใหม่น้อง เรียบร้อย อันนี้ตาสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม ถ้าชนะคือชนะแล้วนะ มา น้ำ ยา น้ำ แว่น เฮ้ย ทำไมมันสุ่มได้เยอะจังวะ ห้าอันเลย กุญแจมือนะ โอเค สามต่อสาม อู้อุ้ย โอ้โห แล้วสองต่อสองด้วยกระสุน ห้าสิบ ห้าสิบ จัดไป ในเมื่อมันเป็นสองต่อสองนะฮะ เอ้ย แต่ว่าเรา เรา เราจบเกมไม่ได้ว่ะ เออ น้ำแล้วกัน เอาน้ำไปก่อน เอาน้ำไปก่อน เพราะว่า โอ้โห แล้วแม่งเอาจริงออกด้วย มึงเลวมาก ยิงตัวเองไปแล้วกัน ถือว่าเทิร์นนี้นะฮะ อ่า ไล่ผลไปแล้วกัน ไม่มี ไม่มีค่าอะไรนะฮะ กระสุนหมดแล้ว สุ่มของต่อ จัดไป สุ่มน้ำมึงเอาน้ำมาทำไมโทรศัพท์ ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่โอเค แว่นโอ้โหแต่ของเต็มอ่ะมันวางได้แค่แปดอันแต่มันเต็มแล้วอ่ะ โอ้โหแว่นของดี โอ้มึงน่าจะเอาน้ำออกไปเอาแว่นมาไอเวน สองต่อสามจริงสองปลอมสาม โอเค จริงสองปลอมสามจริงสองปลอมสามโทรศัพท์ก่อนดีกว่า จัดไป ฮัลโหล นัดที่สามเป็นจริง โอเคจริงสองปลอมสามจริงสองปลอมสามนัดที่สามเป็นจริงเอาแว่นสองสินัดแรกอะไร นัดแรกอะไรนัดแรกปลอม โอเคนัดแรกปลอม ยิงตัวเองก่อน นัดแรกปลอมนะท่านผู้ชมนัดแรกปลอม โอเค โอเค โอเคนัดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยผมพลาดท่านผู้ชมชิบหายผมพลาดว่ะ ผมพลาด เอ้ย เอ้ยงงว่ะตอนนี้งงแล้วมึนตึบเลยมึนตึบกูมึนตึบเลยตอนนี้ยังไงวะจริงสองปลอมสาม โอเคปลอมออกไปได้หนึ่งตอนนี้เหลือจริงสองแล้วก็ปลอมสองโอเค จริงสองปลอมสองนัดที่สามเป็นจริงงั้นเราล็อกมันก่อนโอเค เราแบบว่าเอาให้มันดีๆไปเลยนะครับมันมีจริงแค่สองเรากินน้ำออกไป ถ้าจริงออกไปก็คือจบนะฮะ โอเคจริงออกไปนัดที่สามก็เป็นจริงเช่นกันเพราะฉะนั้นเรายิงมัน ตุ้ม เรียบร้อยหมายความตอนนี้เหลือแค่กระสุนปลอมอีกสองนัดนะท่านผู้ชม สองนัดนี้ขอมอบให้เจ้า อ่ะอ่ะอ่ะข้าขอมอบให้เจ้าแต่ก่อนอื่นเลยข้าจะยิงตัวเองก่อนหนึ่งนัด เพื่อความศรีวิไล จากนั้นจะเหลืออีกหนึ่งนัดเป็นปลอมในปืน และข้าจะทำการใช้อินเวอร์เตอร์เปลี่ยนกระสุนจากปลอมให้เป็นจริง และข้าก็จะยิงเจ้าไอ้หน้าหลอน เรียบร้อย ตุ้ม จัดไป เออมันต้องอย่างนี้สิ แล้วก็กระสุนหมดแล้ว โดนล็อกกุญแจมือทำอะไรไม่ได้สิมึงงานนี้ไอเทมก็ไม่ได้ใช้มึงสุ่มใหม่ก็ได้แค่นั้นแหละไม่ได้อะไรเลยบุหรี่มา แย่งของมาแย่งของมาสวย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 จัดจัดเลยตานี้สวยจัดจัดเลยแย่งของได้ดีสี่ต่อสี่ชนะแล้วท่านผู้ชมเราชนะแล้ว easy อ่ะ easy อ่ะบอกเลย easy อะไรนะสามต่อสี่ ฮะใช่ป่าวะเฮ้ยชิบหายแล้วลืม อ่ะช่างมาแล้วกันเอาเป็นว่า นัดแรกเราออกก่อนแล้วกัน จัดไปสามต่อสี่ขอให้ปลอมออกแล้วกันไม่รู้สามต่อสี่ไหมจำไม่ได้อ่ะชิบหายแล้ว แม่งดันเอาจริงออกเดี๋ยวเราแย่งของก่อนท่านผู้ชม เราจะแวะอ่าเราจะแย่งกุญแจมือนะฮะแล้วก็แย่งแว่นมัน กุญแจมือก่อนแล้วก็แว่นนะ จัดไปกุญแจมือแล้วก็แว่นส่อง ถ้าแว่นส่องแล้วเป็นจริงเราก็ชนะเลยจริงๆจะเป็นจริงหรือปลอมก็ได้แหละเพราะว่ายังไงซะ ยังไงซะเราก็มีอินเวอร์เตอร์ไว้เปลี่ยนกระสุนอยู่แล้วนะฮะ มา จริงหรือปลอมก็ได้นะครับส่องไปดูก่อนเพื่อความชัวร์โอเคปลอม อ่ะปลอมงั้นก็เปลี่ยนกระสุน จากปลอมให้เป็นจริง เรียบร้อยแล้วก็เพื่อความ make sure ว่าแม่งจะตายแน่ๆเรา double damage ไปเลยกูใช้หมดทุกอย่างงานเนี้ย มากูกินยาได้ด้วยอ้าวกูกินด้วยอ่ะ ลดเลือดหนึ่งไม่เป็นไรกูชิวๆอ่ะ ยังไง อ้าวกูตาย <laughs> กูตาย ลดไปหนึ่งอ้าวแล้วไงอะใครเคอะอ้าวก็ดูดนี่ไง เติมเลือดไปดิ เท่าเดิมอะเท่าทุน ใช้ไอเทมให้หมดโต๊ะอะมึงไม่ได้ใช้แน่นอนในหน้าหลอน เรียบร้อยจบเกม easy ว่ะ easy วู้ กระจอก เนี่ยน่ะเหรอ ชายที่ชนะพระเจ้า ปะโท ที่แท้ก็แค่ไอ้กระจอก ชนะครับ มันถามเราว่าจะ double ไหมนะฮะ double or nothing จะเล่นต่ออีกไหม ถ้าเล่นต่อก็ต้องก็จะได้เงินเพิ่มอีกสองเท่าอะไรเงี้ย ถามว่าจะเอาไหม เอาดีป่าวะ เอาดีไหมทุกผู้ชม เอาดีไหม ไม่เอาดีกว่า ผมไม่โลภเว้ย นี่แหละ อย่าไปโลภนะครับ อย่าไปโลภ ในชีวิตจริงก็เหมือนกัน อย่าไปโลภมากนะฮะ เราชนะแล้วเราเลิกเลยนะ อย่าไปยุ่งนะครับ อย่าโลภนะฮะ ถ้าเราโลภเนี่ย เราจะเสียหายหมดนะฮะ โอเค จบแค่นี้พอนะฮะ อย่าไปโลภ ไป ชนะแล้วกลับบ้านได้ นอนฝันดีแล้วคืนนี้ได้ตังค์ด้วย ว้า เรียบร้อยครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกัน แล้วก็มีความสุขกันดีนะฮะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ วันสงกรานต์นะฮะ ใครไปเล่นน้ำที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันสงกรานต์นะครับ แม้ว่าตอนนี้จะผ่านไปหลายวันแล้วก็ตามนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ